สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ วันนี้แอดก็มาตามคุณยายนะครับ โอ้โหมีไฮไลท์สำคัญเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่าเป็นนางเอกของช่อง แอดเชื่อว่าคลิปนี้น่าจะเขาเรียกว่าคุ้มค่าแก่การรอคอยนะครับเนาะเพราะยายแกจะฝันเยอะถ้าลงไปปุ๊บเนอโอ้โหเราก็ไม่ได้เน้นยอดวิวนะครับอยากให้ถูกนะครับแล้วก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสร้างโบสถ์เข้ามานะครับค่ะแล้วก็ทางผ้าป่าด้วยนะครับผ้าป่าที่แอดคุณยายจะจัดขึ้นที่บ้านนะครับตอนนี้ก็มีเพื่อน เอฟ ซี นะครับทยอยช่วยเข้ามาเป็นระยะแล้วนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ไอ ดี ไลน์ ข้างล่างนี้เลยนะครับแล้วก็ยังไงก็ต้องฝากผลงานเพลงนะครับไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับเข้าไปรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับแล้วก็เพลงใหม่เย็นนี้นะครับเย็นนี้นะครับลุ้นหวยเสร็จนะครับก็ไปฟังกูต้องบอกว่าไม่ขี้เรแน่นอนครับเพลงค่ายแอดเนาะถึงว่าเราจะงบประมาณน้อยก็ตามนะครับเดี๋ยวไปพบกับคุณยายกันนะครับตอนนี้รออยู่นะครับสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีคุณแม่ทุกคนนะคร
สวัสดีค่ะ สวัสัดีค่ะสวัสดีเอฟ
บ อ่าคุณแม่มาสวัสดีจ้า
ซีทุกคนด้วยจ้าจ้าสวัสดีจ้า
จ้าโอ้ยังไงเนาะคุณแม่ได้ข่าวว่าฝันดีมากเลย
จ้า จ้าฝันดี
ได้มีมีแต่เขาเอาของมาให้เนาะ
จ้า
ก่อนอื่นครับคุณแม่
ค่ะ
ต้องขออนุโมทนาบุญกับพี่นางมิมิไลเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ร่วมร่วมผ้าป่ามา ห้าพัน บาทแล้วเนาะโอ้อนุโมทนาสาธุเนาะคุณแม่เมาเนาะสาธุจ้า
โอ้สาธุให้ พระเจ้านางให้รวยรวยให้เป็นเกษตรถีให้เป็นอยู่
จ้า ก็เนาะถือว่าเราตั้งใจจะทำผ้าป่าเนาะ
จ้าสาธุจ้า
เพราะนี่ถือว่าเป็นทางการครั้งแรกเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
มาฝันกันเลยดีกว่าคุณแม่
ฝัน
แอดจากฝันแรกครับทิ้งไม่ได้ฝันนี้เพราะเราคิดว่ามันจะไปลาวพัฒนาแต่ไม่ออก
จ้า จ้า
ครับทิ้งไม่ได้เลย
จ้า
ฝันว่ายังไงครับคุณแม่
ฝันว่าฝันแรกฝันว่าคนมาทำพวกคนแก่มีแต่แก่โบราณไม่รู้จักเขา
อืมเขามาทำอะไร
เขามามาเขามาทำเขาทุบมีด
อ๋อตีเหล็กตีมีด
เออ ตีมีดจ้ะสมัยโบราณเขาตีมีดจ้ะเขาตีมีดเห็นเขาก้มหน้าแซว
อ๋อ อ๋อ
เขาอยู่ตรงหน้าบ้านที่เคยนอนฝันเมื่อก่อนจ้ะเขามาตีมีดแล้วยายก็มาดึงเขาว่าอ้าวทำอะไรอยู่มีแต่คนแก่เนาะไม่ได้ใส่เสื้อแล้วก็เหงื่อก็ออกเนาะ
ตรงหน้าบ้านนี่เหรอ อ๋อจ้ะ อืม อ๋อ อืม
เหงื่อก็ออกทำอะไรยายไปดึงเขาจ้ะ
อืม
ยายดึงเขาแล้วเห็นเขาตีตีมีด
จ้ะ
แล้วก็มีหินหินใหญ่สำนี้เนาะหินจ้ะหินหินแล้วหินมันก็ตีไปมันก็เป็นอะไรเหมือนเหมือนไฟไอ้
อ๋อ
เหมือนอะไรพลาบพลาบเขาตีไปน่ะ
อ๋อเหล็กมันไฟมันแตกออกใช่ไหม
จ้า เลยยายว่าเฮ้ยตีอะไรทำไมมีไฟออกเลยไปดูในหินนั้นเนาะ
อืม
ไปดูในหินนั้นเลขมันออกมา
อืม
พลาบแดงแจ๋เลยเห็นเจ็ดหนึ่งเก้า
อ๋อ
อ่ะตอนแรกนะเห็นเจ็ดหนึ่งเก้าเลยเขาว่าอ้าวกองไม้มาตีอีก
อ่า อืม
ค่ะเขาเรียกกองไม้มาตีอีกกองไม้ไปตีอีก ยายก็ไปดูก้อนหินนั่นน่ะ
อืม
ก้อนหินนั้นเหมือน เหมือนไฟแบบมันสวยมาก เลยมันออกเลขอีก
อืม อืม
ยายก็คิดว่าสงสัยออก เนี่ย หวยลาวบ่
อืม
เห็นอีกเห็น ห้าสี่สอง
อ๋อ
จ้าเห็นห้าสี่สอง
อืม
ยายก็ว่าเอ๊ะเลขอะไรเป็นชุดๆแบบนี้ยายก็ว่าแบบนี้
อืม คือยังไงไฟมันแลบเลขออกมาเลย
ไฟมันแลบเลยไฟมันแลบเลยหินนั้นมันเลื่อมวาบ
อืม
มันเลื่อมวาบเลขมันก็ออกอ่ะที่เลื่อมแลบนั้นดูไป ไอ้ เจ็ดหนึ่งเก้านั้นแดงแดงมากเลยแดงทั้งสามจ้ะอ่าเจ็ดหนึ่งเก้าน่ะ
อืมนะ อืม
แต่ไอ้ ไอ้ห้าสี่สองนั้น มันไม่ค่อยไม่ค่อยนี่ไม่ค่อยแดงเหมือนไอ้เจ็ดหนึ่งเก้า
อืม อ๋อ
จ้ะมันก็แดงเหมือนกันแต่มันไม่ค่อยแดงแรง
อืม
เหมือนไอ้เจ็ดหนึ่งเก้าน่ะ
จ้ะ
จ้ะ
อืมแล้วยังไงคะฝันต่อมา
จ้ะ โอ้ฟันต่อมาเขาทำบุญเนาะ
อ๋อทำบุญที่สระโบสถ์
ทำบุญที่สระโบสถ์เออ
เออ
ตอนเย
อันนี้เดี๋ยวนะคุณแม่
จ้ะ
ได้ข่าวว่าคุณแม่ไปเอ่อกลางคืนคุณแม่ไปสวดมนต์กับเขา
ไม่ได้ไปกับเขาจ้ะไม่ได้ไปจ้ะ
เออ แล้วไปใส่บาตรตอนเช้า
ไปใส่บาตรตอนเช้าจ้ะ
เหตุการณ์เกิดยังไงขึ้นคุณแม่เล่าเลย
เหตุการณ์ เหตุแอดดูว่าลูกไม่รู้เป็นอะไรแม่นอนตั้งหัวค่ำเนาะ
อืม
แม่นอนหลับทั้งหัวค่ำ ทำไมไม่ไป แอดไม่ไปอยู่ในโบสถ์ที่เขาทำบุญน่ะ
อืม
ง่วงง่วงจนทนไม่ได้
โอ้
ง่วง จ้ะ
ง่วงจนหลับเลยเหรอ
ง่วงเลยนั่งในเก้าอี้เนาะนั่งตั้งใจว่าอายเขา
อืม คุณแม่
จ้ะเลยยายยายง่วงง่วงมากง่วงจนทนไม่ได้ จนจนไม่รู้หลับตอนไหนยายก็ไม่รู้เนาะ
อืม
มันหลับวูบ เลยเห็นคนขึ้นมาจากโบสถ์
จะสะสะโบสถ์นั้น
ผู้หญิงจากสระโบสถ์ขึ้นมาประสินก็ปือเปียก
เออ อืม
ประสินก็เปียกใส่ผ้าถุงก็ผ้าถุงโบราณผ้าถุงไหมแต่ผ้าถุงโบราณ
อืมใส่เสื้อยังไงคุณแม่
ใส่เสื้อเสื้อแขนกุด
อืม
จ้ะเสื้อแขนกุดไม่มีไม่มีกระดุมจ้ะเสื้อแขนกุดไม่มีกระดุม
อืม จ้ะ
แล้วเขามีซิปทางหลัง
อ๋อ
มีซิปทางหลังดูเขาก้มมาหาแม่
เขาขึ้นมาก็เปียกน้ำอย่างนั้นเลยเหรอ
แม่เห็น เปียกน้ำแต่เสื้อดูไปไม่เหมือนเปียกแต่ผ้าถุงเปียก
อ๋อ
ผ้าถุงเปียกจนน้ำมันหยด เห็นผ้าถุงขาวสีม่วงม่วง
อืม
แล้ว เขาขึ้นมาเขาก็โอ้สวัสดีคุณแม่
เอาเขาเดินตรงมาหาคุณแม่เลยเหรอ
จะเดินมาตรงเดิน พวกไม่ชี้อะไรนั่ง
อืม
เขาก็เดิน
เดินแหวกมาเลย
มา เดินแหวกแบบนี้เขาขอทาง
อ๋อ
จ้ะเขาขอทางแล้วเขามาแม่ก็คิดว่าเขามาหาอะไรเนาะ มากราบว่าสวัสดีคุณแม่แม่มองไปเห็นผ้าถุงเขาเปียกอ้าว
อืม
แม่ไม่ได้เรียกยายนะเรียกพี่เพราะเขายังไม่แก่เนาะ
อ๋อ
อ้าวคุณแม่เมื่อคืนทำไมไม่มา
อืม
จ้ะเมื่อคืนทำไมไม่หาไม่มาเดินหาแม่ไม่เห็น
อ๋อ
ตอนฉันเดินมา ฉันเปียกเนาะมันก็หนาวหนาวมากเขาว่าแบบนี้หนาวด้วยลมด้วย
อ๋อ อืม
ตอนฉันขึ้นมาน่ะ
อืม
หนาวด้วยเดินหาแม่ไม่เห็นเขาว่า
อ๋อ
หนาวด้วยลมด้วย
ลมแรงเนาะวันนั้น
ลมแรงเขาว่าบอกแบบนี้น่ะ
อืม
คุณแม่คุณยาย อะไรที่บอกนั้นน่ะ ห้าสี่สองมันไม่ออกเด้อ
อืม
ออก ในแปดสี่สองเด้อยาย
อ๋อ
เขาว่าแบบนี้จ้ะ
อืม
เขาว่าแบบนี้แหละแล้วเขาก็ว่าเออยายเดี๋ยวลงไปก่อนเขาว่าเออแล้วมองตามเขาเห็นเขาลงแต่เห็นผู้ชายคนหนึ่งเหมือนอาจารย์
อืม อืม
เขานั่งเอียงไปต้นไม้อาทิตย์ต้นไม้ใหญ่
อืม
เห็นเขานั่งยิ้มเขาแค่นั้นแหละแล้วแม่สะดุ้งตื่น
อ๋อใช่ โอ้โฮ
สะดุ้งตื่นสะดุ้งตื่นแล้วมันสั่น
อืม
ที่เห็นน่ะเลยแม่สั่นจ้ะ
อืม เนาะอืมเนาะแล้วจากนั้นฝันย้ำอะไรไหมคุณแม่
จ้ะ ไม่ได้ย้ำย้ำแต่เห็นเขาเอาทุงเอาธงเอาอะไรมาให้
อาถุงแล้วเมื่อคืนที่ว่าฝันว่า
เมื่อคืนฝัน
ฝันดีอะ
ว่าเมื่อคืนฝันว่าเจ้าชายมา
เจ้าชายเจ้าชายนี่ไหน
เออเจ้าชาย เจ้า
ในหลวง
นายหลวงจ้ะ
อ๋อ
เห็นมาเขาออกให้ ถืออะไรธง
ถือธง
ถือธงทุกคนเลยถือธงแห่เจ้าชายมา
อืม
จ้ะ
จ้ะ
ถือธง
อ๋อ แล้วในหลวงตรัสอะไรไหม
ในหลวงไม่เห็น
อืม
ไม่เห็นเห็นแต่รถเขาเห็นแต่ธงเต็มเลย
อ๋อ
เลยไม่เห็นในหลวงเห็นแต่เขาประกาศว่าในหลวงมาให้ออกมาแห่ด้วย
อ๋อ ให้เราออกมา
ออกมาแห่ออกมาต้อนรับในหลวง
อืม อืม
เขาว่ามาทั้งคู่แค่นั้นเองลูก
อืม อืม อ่ะคุณแม่ชูป้ายนิดนึงครับวันนี้คลิปจะยาวแล้ว
มาแย่เนาะ
อ่า ก็ฝันแรกเนาะคุณแม่ที่ก็ตีเหล็กเนาะ
จ้า จ้าจ้า
จริงๆเจ็ดหนึ่งเก้าเนาะ
จ้า
แอดแอดเขียนเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับแล้วก็ฝันที่เข้ามาย้ำ ฝันที่เข้ามาย้ำ เอ่อว่าห้าสี่สองไม่มานะคุณแม่
จ้า
คืออันนี้ขึ้นมาจากน้ำเลยเนาะ
จ้า
แปดสี่สองนะครับเพื่อน เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
ก็ตัดเล่นด้วยนะ
ค่ะ
เอ่อก็ตัดเล่นนิดนึงนะครับเนาะ
ค่ะ
อืมและเหตุการณ์ยังไงก็คุณแม่ที่ว่าฝันกลางวันเมื่อวานอ่ะ
โอ้ฝันกลางวันเมื่อวานเขาว่า คุณแม่คุณแม่ ในตื่นแต่สำหรับคุณแม่นอนเนาะเขาว่าตื่นเด้อคุณแม่ตื่นถ้าคุณแม่ได้เลขทั้งหกตัวถ้าแม่เอามาประกอบ
อืม ไอ้คนที่มาเรียกนี่คือใครคุณแม่
เทพที่เคยบอกเทวดาที่เคยบอก
โอ้เทพที่เป็นผู้หญิงเหรอ
จ้าที่เป็นผู้หญิงเขามา
ที่เราเรียกว่าเจ้าแม่นะ
จ้าเขาไม่ได้นั่งหรอกเขายืนเนาะ
อ๋อ อืม
ก็แม่ลุกมาฟังเขาแม่ก็ สวัสดีเขาเขาว่าถ้าแม่อยากได้หกตัวเอาไปประกอบกันน่ะ
อืม
เอาไปประกอบกัน นั้น ห้าศูนย์เจ็ดเด้อถ้าไม่เอาไปประกอบกับหกตัว
อืมประกอบกับตัวไหนคุณแม่
ประกอบกับตัวไหนแม่ก็ถามเขาว่าตัวไหนตัวที่บอกแม่แล้ว
อ๋อ
ก็แม่ก็งงเนาะแล้วก็แม่
อืม
พึ่งมาแม่ก็ตื่นเท่านั้นแหละแต่เขาก็ช่วยดูด้วยน่ะ
อ๋อ อืม
อาเจ็ด เออห้าศูนย์เจ็ด
อืม
มันก็เลขแดงอีกจ้าจ้าห้าศูนย์เจ็ดเนี่ย
เหรอ คือยังไงเอาถ้าใครอยากได้หกตัวเอาเลขนี้ไปใส่ข้างหน้า
จ้า แม่ก็บอกว่าทำไมไม่บอกวันก่อนอันนี้มันจะถึงแล้ว แม่ก็บอกว่านี่เขาว่าเขาลงมายาก
อ๋อ เอาเหรอ
ให้แต่พวก คนที่นี่อาศัยให้เขามาบอก
อืมอ๋อลงมายาก
มาบอกคุณยาย
อ่า
อย่าธุระเยอะมากเลยลงมายากเขาว่า
อืม
ให้แต่พวก เขาอยู่ทางล่างบริวารให้เขามาบอก
บริวาร เนาะ อ
ฉันืลงมายากอันนี้ฉันลงมาสงสาร
ม อืมเอาละครับ
คุณแม่แค่นั้นเลยจ้ะ
อ่างั้นก็แค่นี้เดียวคุณแม่เนาะ
จ้าจ้า
เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่นะครับคุณยายฝันแม่นนะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนเอฟ
จ้า จ้า
ซี ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
อ่ายังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะ ว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับ แต่คลิปนี้ยาวก็ต้องขออภัยนะครับ
จ้าขอมัน
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ
จ้า
เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับเนาะ
ค่ะ
ว่า อันนี้นะครับถ้าใครอยากได้หกตัวก็ ลองไปซื้อลอตเตอรี่ดูนะครับเนาะ
ค่ะ
ก็ผสมกับเลขที่คุณยายชูไปแล้วเมื่อกี้นะครับไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับ
ค่ะ ไม่รู้ตัวไหน
อันนี้เจ้าแม่ลงมาบอกเลยนะครับ
ค่ะ
และนานแล้วไม่ค่อยได้ลงเนาะ
ค่ะไม่ค่อยได้ลงจ้ะ
อืม เอาละครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับเดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าเลข คุณยายนะครับงวดนี้ ฝันดีมากนะครับมีคนเอาของมีธงมาแห่ ว่างวดนี้จะมาหรือเปล่านะครับ เอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณแม่มากนะครับสวัสดีครั
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ